เกมรุกเข้าใส่ตั้งแต่แรกนะครับ ได้ฟาวล์แล้วก็มีโอกาสได้โยนเข้าไปหน้าปากประตูแล้วนี่เป็นจังหวะผิดพลาดนะครับของทางบุยฮองเกตอันครับแต่ว่าก็ยังลุกขึ้นมาได้เร็วนะครับแม้ว่าจะเสียจังหวะนะครับก็ แล้วก็ถือว่าแข็งแรงครับสามารถเบียดและก็ดันทำให้อดิศักดิ์ไกรษรนั้นไม่มีจังหวะที่จะยิงประตูแบบถนัดถนัดเนี่ยครับเขาเสียจังหวะลื่นไปแล้วครับแต่ว่าก็ยังฝืนตัวเองนะครับและก็ยังใช้ความแข็งแรงนะครับกระแทกทำให้อดิศักดิ์ไกรษรนั้นยิงบอลไม่ถนัดครับ นั่นเป็นโอกาสแรกของทีมชาติไทยในขณะที่เวียดนามเองก็มีโอกาสได้ลุยจากทางด้านข้างเข้าไปครับแต่ว่าลูกยิงลูกนี้ บังคับให้เข้ากรอบไม่ได้ครับเหงียนฮอกเหงียนฮงดุกครับ เป็นโอกาสแรกของทางเวียดนามเหงียนฮงดุกนั้นแตะหนีธีราทรบุญมาทันไปแล้วครับแต่ว่าบอลมันไหลไกลตัวแล้วก็ย้อนหลังด้วยครับ ยิงลูกนี้ก็เลยโด่งข้ามคานออกไปแบบไม่มีลุ้นนะ ในขณะที่ฟรีคิกของเวียดนามนะครับ จังหวะขึ้นโมงของเหงียนทันบินครับบอลหลุดไปถึงเหงียนทลิงแต่ว่าก็ยิงไม่ถนัดครับมีอดิศักดิ์ไกรษรนั้น ยืนเบียดอยู่นะครับ เบียดจนทำให้เหงียนทลิงเองก็พยายามที่จะวอลเล่แล้วครับแต่ว่าก็ทำได้ไม่ถนัดเท่าไหร่ครับต้องชมอดิศักดิ์ไกรษรเลยครับที่เบียดได้ดีมากครับ ทำให้เหงียนทลิงเองก็เสียจังหวะไปครับ ในขณะที่ทีมชาติไทยเองมาได้ประตูขึ้นนำเนี่ยครับจากลูกยิงของธีราทรบุญมาทันครับ ยิงด้วยเท้าขวานะครับ ธีรเทพป้อมพันธ์ครับเปิดบอลไปให้กับพีรดลฉ่ำรัศมีแตะคืนกลับมาให้กับอดิศักดิ์ไกรษรเนี่ยและเปิดจังหวะเดียวเลยครับให้กับธีราทรบุญมาทันที่เติมมาจากด้านหลังและยิงลูกนี้แม่นจริงๆครับ ดังมาลำซึ่งถือว่าเป็นผู้รักษาประตูที่รูปร่างสูงใหญ่นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเซนติเมตรครับเนี่ยครับบินสุดตัวเลยครับยังไปไม่ถึงบอลนะครับยิงมุมดีจริงๆครับลูกยิงของธีราทรบุญมาทัน
ยิงแล้วดูส่งเท้าครับ
ครับ
ต้องบอกว่าถูกต้องตามตำราเป๊ะเลยนะครับ แล้วลูก จะถึงประตูนี้มุดลงยิ่งเพิ่มความยากให้ดังบัลลัมด้วย
ใช่
นะครับในการป้องกัน ถ้า เห็นธีราทรยิง